บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่19เดือนมีนาคมในหัวข้อเรื่อง สวมใส่พระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม อิสยาห์บทที่61ข้อที่1ถึงข้อที่3และข้อที่10ถึงข้อ11นะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่61ข้อที่1ถึงข้อที่3และข้อที่10ถึงข้อ11ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระวิญญาณแห่งพระเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมข้าพเจ้าไว้ เพื่อนำข่าวดีมายังผู้ที่ทุกข์ใจ พระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาให้เล้าโลมคนที่ชอกช้ำระกำใจ และร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย และบอกการเปิดเรือนจำออกให้แก่ผู้ที่ถูกจำจอง เพื่อประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้าและวันแห่งการแก้แค้นของพระเจ้าของเรา เพื่อเล้าโลมบรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ เพื่อจัดให้บรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ในซิโยน เพื่อประทานมาลัยแทนขี้เถ้าให้เขา น้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์ ผ้าห่มแห่งการสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อถอย เพื่อคนที่เรียกเขาว่าต้นก่อหลวงแห่งความชอบธรรม ที่ซึ่งพระเจ้าทรงปลูกไว้เพื่อพระองค์จะทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ ข้าพเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ ได้ทรงสวมข้าพเจ้าด้วยเสื้อผ้าแห่งความรอด พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อแห่งความชอบธรรม อย่างเจ้าบ่าวประดับตัวด้วยพวงมาลัยและอย่างเจ้าสาวตกแต่งตัวด้วยเพชรนิลจินดา เพราะแผ่นดินโลกได้เกิดหน่อของมัน และสวนทำให้สิ่งที่หว่านในนั้นงอกขึ้นมาฉันใด พระเจ้าจะทรงทำให้ความชอบธรรมและความสรรเสริญงอกขึ้นมาต่อหน้าบรรดาประชาชาติฉันนั้น คุณผู้ฟังครับ ในธรรมศาลาที่เมืองนาซาเรต พระเยซูทรงอ่านบางตอนจากม้วนหนังสืออิสยาห์ ที่เรารู้จักว่าเป็นพระธรรมอิสยาห์บทที่61คำพยากรณ์ของอิสยาห์ได้สำเร็จสมบูรณ์ในพระเยซูคริสต์ ก่อนหน้านี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เสด็จลงมาเหนือพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงประกอบด้วยพระวิญญาณ และทรงได้รับพระราชทานฤทธิเดช นะครับข้ออื่นๆในพระธรรมอิสยาห์ก็กล่าวถึงพระวิญญาณในทำนองเดียวกันว่า ทรงเป็นเครื่องปกคลุมที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะสำหรับพระเยซู ผู้ที่พระเจ้าทรงเจิม หรือว่าจะเป็นผู้ปกครองที่พระองค์ทรงแต่งตั้ง พระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่กล่าวเช่นนี้คือพระธรรมอิสยาห์บทที่11ข้อที่2ถึงข้อที่3พระวิญญาณของพระเจ้าทรงอยู่บนท่านนั้นคือพระวิญญาณแห่งปัญญาและความเข้าใจ วิญญาณแห่งการวินิจฉัยและอานุภาพวิญญาณแห่งความรู้และความยำเกรงพระเจ้า ความพึงใจของท่าน ก็ในความยำเกรงพระเจ้า คุณผู้ฟังครับในขณะที่พระเยซูทรงสวมพระวิญญาณในแบบที่สุดแสนพิเศษและสมบูรณ์แบบ บรรดาผู้ที่เป็นของพระคริสต์ก็จะได้รับเครื่องแต่งกายที่เหมือนกันนี้ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ เด็กชายวัย8 ขวบ2คนในรัฐเมน ซึ่งเป็นรัฐชนบทของอเมริกา กลายเป็นที่จดจำด้วยการสวมชุดสูทไปโรงเรียนทุกวันพุธ ในไม่ช้า วันพุธภูมิฐานก็กลายเป็นวันยอดนิยม นะครับเพราะเพื่อนนักเรียนแล้วก็เจ้าหน้าที่ในโรงเรียนต่างพากันแต่งตัวด้วยเช่นกันเจมส์ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มความคิดนี้ชอบฟังคำชมเขากล่าวว่า มันทำให้ผมมีความรู้สึกดีมากนะครับ คุณผู้ฟังครับเสื้อผ้าประจำวันพุธทำให้พวกเขาแตกต่างกลายเป็นนักเรียนที่มีความภาคภูมิใจในโรงเรียนของพวกเขา และเช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับเสื้อผ้าฝ่ายจิตวิญญาณซึ่งทำให้เราแตกต่างในฐานะคนของพระเจ้าก็ทำให้ใจของเราชื่นบานเช่นกัน อิสยาห์กล่าวว่า จิตใจของข้าพเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพเจ้าเพราะพระองค์ได้ทรงสวมข้าพเจ้าด้วยเสื้อผ้าแห่งความรอด พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อแห่งความชอบธรรมอย่างเจ้าบ่าวประดับตัวด้วยพวงมาลัยและอย่างเจ้าสาวตกแต่งตัวด้วยเพชรนิลจินดา คุณผู้ฟังครับ เมื่อชนอิสราเอลถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยเสื้อผ้าของพวกเขาทั้งที่สวมใส่และเสื้อผ้าฝ่ายวิญญาณนั้นมีสภาพเก่าแล้วก็ขาดวิ่น อิสยาห์ได้มอบพระสัญญาแห่งความหวังแก่พวกเขานั่นคือพระวิญญาณของพระเจ้าจะประทานมาลัยแทนขี้เถ้าให้เขา น้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์ผ้าห่มแห่งการสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อถอย คุณผู้ฟังครับพระสัญญาเดียวกันนี้มีสำหรับคนของพระเจ้าในปัจจุบันเช่นกัน พระเยซูตรัสว่าโดยพระวิญญาณของพระองค์เราจะประกอบด้วยฤทธิเดชที่มาจากเบื้องบน นะครับพระคริสต์ทรงประทานให้เรามีเสื้อผ้าแห่งใจเมตตาใจปราณีใจถ่อมใจอ่อนสุภาพใจอดทนไว้นาน นะครับเมื่อเราสวมใส่พระองค์เราก็จะสะท้อนความรักของพระองค์ให้โลกนี้ได้เห็นนะครับ คุณผู้ฟังครับ สำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า พระวิญญาณของพระเจ้าช่วยให้คุณสวมใส่ใจเมตตาใจปราณีและใจอดทนนานอย่างไรบ้าง และ สิ่งที่คุณทำโดยการทรงนำของพระวิญญาณส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างของคุณอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า เมื่อใดก็ตามที่ข้าพระองค์สวมใส่สิ่งที่โลกนี้ให้คุณค่า ขอพระองค์ทรงโปรดเปลี่ยนเสื้อผ้าฝ่ายจิตวิญญาณของข้าพระองค์ด้วยเถิด เพื่อข้าพระองค์จะมีผลของพระวิญญาณและเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานภารกิจมานาประจำวัน นะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลข 02 718 5166 นะครับ และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวัน หมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ขอพระวิญญาณโปรดทรงเติมข้าให้เต็ม ให้ความรักความชื่นชมยินดี สันติสุขครอบครอง ขอพระวิญญาณทำให้ข้าเหมือนพระองค์ ให้ท่องลง มีความเมตตา ใจอดทนไว้นานให้ความดี และความซื่อสัตย์ การรู้จักบังคับตน ให้เกิดผล ในพระวิญญาณให้เป็นที่พอพระทัย ของพระองค์ ขอ พระวิญญาณโปรดทรงเติมข้าให้เต็ม ให้ความรักความชื่นชมยินดี สันติสุขครอบครอง ขอพระวิญญาณ ทำให้ข้า เหมือนพระองค์ ให้ท่องลง มีความเมตตา ใจอดทนไว้นาน ให้ความดี และความซื่อสัตย์ การรู้จักบังคับตน ให้เกิดผล ในพระวิญญาณ ให้เป็นที่พอพระทัย ของพระองค์ ให้เกิดผล ในพระวิญญาณ ให้เป็นที่พอพระทัย ของพระองค์